ไมเคิลก่อนสักหน่อยแล้วกันวันนี้ สายจับแทงไม่มีคนขอนานแล้ว อุ้ยผมโดนเซตด่านหน้ากาก อะไรโอ้โหเซตด่านนิ้ว เอาละสุ่มสามด่านเนี้ยออกด่านไหนวะเนี้ย หลุมหายใจไม่ออกครับผม ที่ดินของตระกูลแม็กมิลลัน ชายรักชายคือชายเหนือชาย ก็คือยอดชายนั่นเอง ไปตามหาเซอร์กันก่อน ดูดเลยผมดูดสุด เฮ้ยคนนี้คือเป้าหมายนี่แจ่มเลย เม็กเม็กเม็กหาเม็กก่อน อุ้ย เม็กอยู่ไหนแล้ว เก็บแมงมุมขั้นสามจากเม็กก่อนไหม อันดับแรกเลย ไหนเม็กอยู่ไหนแล้วอะ นั่นคอเด็ด เอา เม็กหายแล้ว อุ้ยผมอุตส่าห์เจอเม็กไวเม็กหายไปเลย ผมว่าอยู่ฝั่งนี้แหละเม็กอะ นี่ไงเจอแล้วครับผม ดูดมา คอเด็ดมอเรล เฮ้ย ดูสุด ดูสุด ดูดจนตัวแดงแล้วครับผมไม่ขึ้นแล้วหาคนต่อไป ดึง เสียบก่อนหนึ่งคน เสียบ เสียบตั้งแต่ห้าเครื่อง เสียบอีกหนึ่งที โยน ไปแล้วหนึ่งคน โดนเสียบแล้วหนึ่งคน แมงมุมสามตัวบอกเลย แว้นจัด เขาโดดเข้าตู้อะไรจังหวะนี้ อยู่ไหนกัน ใจร้ายเกิน ผมขอโทษ แอบตู้หรือเปล่า เซอร์ไพรส์ ไม่แทงก็ได้ แขวนก็ได้ ผมมาชิวๆ แขวนไปก่อน คนต่อไปอยู่ไหนนะ คนต่อไปอยู่ไหนนะ <laughs> มาแล้วจ้า ฆาตกรแว้นมาแล้ว พังประตูไป ข้ามหน้าต่างไป โล่งๆนะเธอ โล่งๆเลยนะเธอ เฮ้ย เข้าตู้ไป แล้วก็เปิดตู้มา มีโอกาสอยู่ไม่ต้องห่วง ไปแขวนก่อน แขวนครับผม เอาแต้มก่อนเนาะ คนแรกเราก็แทงไวเกินไง ให้เขาตกใจเล่น เขาไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วจริงๆ จริงๆนะ เมกโทมัส ทำไม อยากโดนจับแทงก็มา แอบตู้หรือเปล่าวะ อันน่าคอเด็ด คอเด็ดครับ ไปไหนละ แว้นมา แว้นมา เข้าตู้ไป แขวนอีกรอบหนึ่ง แขวนอีกรอบหนึ่ง มาทำอะไร ทำอะไรเธอ อย่าขวางเรา เราจะมาแขวน เอาแล้วดึงเม็ก <laughs> คือผมจะดึงคอเด็ดไหม คือผมจะดึงคอเด็ดไหมก่อน หวานเจี๊ยบดีแบบนี้มาให้ดูดฟรี คือผมจะดึงคอเด็ดไหมก่อน โอ้โห เม็กมาไง ไปหาเนียก่อนไหม หาเนียก่อนไหม ตลกอะ ประเด็นอะ โอเคอยู่นี่ มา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  ดึง แล้วก็แทง จะมาเชิง ดึงแบบบลูทูธ <laughs> ผมเสียบเลยใส่แว่นตาสวยเกินใส่แว่นตาสวยผมก็โยน โยนทิ้งหมด โอเค เสียบไปสามคนเฮ้ยน้องเนีย เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะไปบ้านเล็กอะ เห็นแวบๆอยู่นะ ปั่นเอาสุด เราจะเข้าตู้ไหม อืม พับไม้มา พังไม้ก่อน น้องเนีย น้องเนียรุนท่อมา วิ่งรุนท่อไม้เหลือเยอะด้วยนะ อ้าวขอบแมปอย่างนี้เรียบร้อย ยืนมอบ ยืนมอบที่ขอบแมป เสียบ เอา อย่างนี้ผมก็โยนความผิดให้ใครไม่ได้ดิผมอยากเล่นเองอะ ตายละ โอ้ตายแล้วไม่มีคนขอด้วยแล้วแบบผมอยากเล่นเองอย่างนี้ผมซวยแล้วโดนเซอร์ด่าแล้ว โยนความผิดให้ป้าเขียวไม่ได้ด้วยป้าเขียวไม่ได้ขอ จบแล้ว แต้มหมื่นเก้า โอ้ แย่เลยอย่างนี้ แต้มแต่ละคน ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆนะครับผม หายตัว ฆาตกรใจร้ายฮะ ฆาตกรใจร้ายโดน ผมโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหปกติมีคนขอนี่ผมโยนให้คนขอไปแล้ว
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย